จากความห่วงใยประชาชนชาวไทยต่อปัญหายาเสพติดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีพระประสงค์มุ่งเน้นการรณรงค์ในกลุ่มเยาวชนเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก สร้างกระแสการไม่ข้องแวะกับยาเสพติด เพื่อแสดงพลังอย่างถูกต้อง ให้เกิดค่านิยมของการเป็นที่หนึ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติด ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่จะคืนคนดีสู่สังคม อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีประกอบด้วย 4 ตำบล 22 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลพิเทน ปากู น้ำดำ และตำบลตะโละแมะนา โดยหมู่ 2 บ้านแลแวะ ตำบลตะโละแมะนา เป็นที่ตั้งของชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านแลแวะ จากจุดเริ่มต้นของการสำรวจผู้ใช้สารเสพติดในตำบลตะโละแมะนา มีเยาวชนบ้านแลแวะมาแสดงตนจำนวน 10 ราย ส่วนใหญ่ใช้สารเสพติดประเภทกัญชา ยาแก้ไอ สารระเหย การแก้ไขปัญหาจะต้องมีการบูรณาการของหน่วยงานทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชน เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมกับพื้นที่
Baiki awak dia ni, lepas tu pun dengan hikmah juga. Kalau mereka baiki dengan cara kasar, dia memberi kita. Budak-budak dia, sebab dia akal dia tak sempurna kan. Apabila kita buat kasar dia, dia pada mereka kita. Kalau kita pergi ke bapak. Bapak dia faham bahaya dia buat atas.
การสร้างความเข้าใจที่ตรงกันโดยใช้ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและทัศนคติของเยาวชนเป็นวิธีหนึ่งของการเริ่มต้นในการบำบัดรักษา กลุ่มเยาวชนบ้านแลแวะได้เข้ารับการบำบัดรักษาที่คลินิกฟ้าใส เรียนรู้ทักษะในการเลิกยา การคบเพื่อน การรู้จักปฏิเสธ รวมทั้งใช้หลักศาสนาในการควบคุมอารมณ์และจิตใจเมื่อบำบัดครบตามหลักสูตรกลับสู่ชุมชนได้มีการจัดตั้งชมรมฟ้าหลังฝนช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์สามารถให้บริการซ่อมรถในชุมชน สมาชิกทุกคนได้รับการถ่ายทอดความรู้สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ รวมทั้งสร้างเครือข่าย TO BE NUMBER ONE ตั้งแต่ปี 2550 ดำเนินงานภายใต้หลักการดังนี้ หลักการที่ 1 การบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพในเรื่องของการค้นหาผู้ใช้สารเสพติดเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษา ติดตาม ฟื้นฟู และพัฒนา หลักการที่ 2 การปลุกพลังแผ่นดินและป้องกันรณรงค์ปลูกจิตสำนึก สร้างกระแสนิยมเพื่อเอื้อต่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับเยาวชน ชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านแลแวะ ได้จัดให้มีศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นในชุมชน เพื่อเป็นช่องทางในการให้คำปรึกษาวัยรุ่น ผู้ปกครอง ในด้านการพัฒนาอารมณ์ สังคม การควบคุมจิตใจ ตลอดจนมีกิจกรรมร่วมกับแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ ในชุมชน เช่น ศูนย์อินเทอร์เน็ตในชุมชน และลานกีฬาของโรงเรียน การบริหารจัดการกองทุน TO BE NUMBER ONE บ้านแลแวะ มีการจัดตั้งคณะกรรมการกองทุน มีการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ งบประมาณจากอบต.และภาคเอกชน มีเงินกองทุนจากเงินรายได้การซ่อมรถจักรยานยนต์ ผลการดำเนินงาน ปัจจุบันสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านแลแวะมีจำนวน 702 ราย เยาวชนมีส่วนร่วมในชมรมกิจกรรมต่างๆ เช่น งานกีฬาในชุมชน งานประกวดแตงโม งานแข่งขันกวนขนมอาซูรอ สมาชิกช่วยกันพ่นสารเคมีกำจัดยุงเพื่อควบคุมโรคระบาดในพื้นที่ จากการสำรวจความพึงพอใจในการดำเนินงานของชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านแลแวะ ได้รับความพึงพอใจร้อยละ 92 ความภาคภูมิใจ ตัวแทนชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านแลแวะ ได้รับการสัมภาษณ์ออกรายการโทรทัศน์ถ่ายทอดไปทั่วประเทศ แต่ความภาคภูมิใจที่สำคัญยิ่งกว่า คือการได้มีส่วนร่วมนำสิ่งที่ดีสู่เยาวชนในบ้านเกิดของเราเอง